สวัสดีครับ วันนี้ nontok อยู่ที่ 2 ID ชาวบ้านนะครับ EP ที่ 187 แล้วนะครับ พักไปวันสองวัน เพิ่งได้เริ่มมา ID นี้เขาจองคิวไว้หลายวันแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวดู request ก่อนนะ request เขาจะทำทีมบินที่มีนกวายนะครับ เขาถามว่าจะถ่ายยูโนออกไหม เดี๋ยวค่อยไปดู แล้วก็ชุดแฟชั่นกับประดับควรเอาเพชรไปลงกับอะไรก่อน จุดที่จ้องขยันเพิ่ม โอเคครับก็นี้มีคุยเบื้องต้นกันไปมั้งแล้วนะ เรื่องยูโนเดี๋ยวเราดูก่อนดีกว่าเนาะ ID นี้ VIP 5 ประดับทำง่ายนะเป็น ID เริ่มต้นเลเวล 88 นะครับ ชุด VIP 5ยังใช้ยังไม่ครบเนาะแต่เข้าใจแหละ VIP 5 เพชรมันต้องเอาไว้ที่หลังนะครับเรื่องชุด เพราะเราวีน้อย เราต้องเอาเพชรไปทำอย่างอื่นก่อนใช่ไหมเราดูอย่างอื่นไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูทีมอันนี้สวยมาก ภาพไปสวยนี่ตามสูตรเป๊ะๆเลย สวยงามครับสวยงามตามสูตรเป๊ะๆเลย ถือว่าไวนะสำหรับ VIP 5 โอเคครับสวยงามอันนี้จะบอกว่าราคาอันนี้อยู่ใช่ไหมมันใช้ทองได้นะครับอันนี้นี่เห็นไหมใช้ทองได้นะครับ ใช้ทองผสมเข้าไปอย่างนี้เราก็จะอัพได้เห็นไหมแล้วก็จะเป็นช่องสุดท้ายก็จะได้ฉายาไปหน่อยนึงเห็นไหมส่วนตรงนี้เลือกใส่ไปครับอันนี้มันจะเป็นผลที่ว่าต้านธาตุนะเห็นไหมมันจะบอกว่าพลังโจมตีธาตุโน้นธาตุนี้ของศัตรูทั้งหมดถูกลดลงประมาณนี้นะครับแต่ตรงนี้เรายังไม่ต้องไปรีบตีบวกกันเราแค่ใส่ไว้เฉยๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเอาแล้วกันเนาะผมลองใส่ไว้ให้เฉยๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ไอ้ตรงที่ล้างเดี๋ยวดูก่อนทองเขาใช้ทำอะไรบ้างทองไม่ได้ใช้ทำอะไรนะงั้นผมใช้ทองเลยนะ ก็ตรงนี้มันจะมีหินล้างอยู่นะ เราก็มาทำหินล้างนี่ก็ได้นะครับ ทองไม่พอ <laughs> นะครับ กดล้าง กดได้กดได้นะ เอาเฉพาะเท่าที่พอใช้ก่อน เอาสัก120ก่อนเนาะ114 115 116เอาสัก120ก่อนเนาะแล้วเราก็มาเลือกล้าง อันนี้ไปได้เยอะ เห็นนะ เรากดล้างไปหนึ่งทีปั๊บ พอมันได้น้อยเราก็เอาออกนี่ อันนี้ถ้าได้เยอะเราก็กดเข้าไป status เลือดแต่มันจะ ได้ตัวเลขพลังที่เยอะ ค่อนข้างเยอะนะครับ พุ่งปี๊ด เราก็ค่อยอัพไปทีละอันครับ อันนี้เยอะแล้วก็ข้ามไปก่อน อันนี้ไปต่อได้ แล้วกดไปต่อ นี่ประมาณนี้นะครับ ได้ HP ส้มแล้ว หมดแล้ว ก็ สะสมทองนะครับ แล้วก็มาค่อยๆล้างเอานะครับ พลังจะไปต่อได้ ถึงจะไม่เยอะมาก แต่มันก็สำคัญนะครับ เป็น status พื้นฐานนะ ไอ้ตรงเส้นทางฝึกฝนเนี่ยนะ อันนี้ตัวปั๊มมีน้อยเนาะ แต่เวล 88 ใช่ไหมมันก็ประมาณนี้แหละ เพราะมันจะต้องมาลงไล่ลงทีมข้ามเซิร์ฟนะครับ ตรงนี้โอเค อันนี้เลย โอเค โอเค ตัวนี้ต้องมาเคลียร์ดูบ่อยๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันไปติด NPC แล้วมันจะ เสียโอกาสนะครับ โอ้อันนี้ speed ไปโดดๆเลยเนาะ อันนี้ก็จะ up speed อันนี้ต่อใช่ไหม ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ speed สำคัญจริงๆนะครับ แต่ speed ไม่ใช่ทุกสิ่งอย่างนะครับ อันนี้เราต้องระวังด้วยต้อง up ค่าอื่นด้วยนะครับ ไม่ใช่ไปแต่ speed อย่างเดียว เราเร็วจริงแต่เราตีเขาไม่ตาย โดนเขาสวนด้วย ulti มา และเรา ยืนไม่ไหว เขาสวนมาดอกเดียวตายได้เหมือนกันนะครับ ถึงเราจะเร็วกว่าก็เถอะ ถ้าเรา damage ไม่พอ ถึกไม่ไหว เราก็ตายได้เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ ระวังติดนิ้วด้วยนะครับ up speed แต่มันดี แต่ต้องไม่ลืมค่าอื่นๆด้วยนะครับ มันต้องไปไล่ๆกันนะครับ speed โดดอย่างเดียวมันก็ไม่ไหว ในเล่นตามไปเหมือนผมเลยเนาะ ทำไมไม่อัพอันนี้ด้วย หรือเล่นตาหิวตาหิวก็ไม่ได้อัพตาไฟก็ไม่ได้อัพ <laughs> อ๋ออัพค่าหลบหลีกไว้นี่ไงอ๋อ อัพค่าพวกนี้ด้วยนะครับนี่ อัพพวกนี้ด้วยมันจะมีผลกับการโจมตีกับพลังชีวิตนะครับ มาไล่อัพด้วยนะ อัพแต่หลบหลีกอย่างเดียวมันก็ เวลน้อยๆเนี่ยหลบหลีกมันจะไม่ค่อยเห็นผลนะครับมันจะเห็นผลดีก็คือตอนที่เราใส่ประดับเซตหลบแล้วนะครับ นั่นคือจะติดง่าย ติดหลบง่ายแล้วมันจะมีค่าหลบหลีกตามพวก ตรงนี้ นะครับจะมีค่าหลบหลีกพวกนี้ตรงนี้รีไว้โอเคแล้วแหละค่าหลบหลีกติดอยู่ ถามว่ามันติดไหมตอนนี้มันก็ติดอยู่นะครับติดหลบหลีกให้อยู่ถ้าฮิตเขาน้อยนะ แต่พอเวลสูงๆไปแล้วฮิตเขาจะเพิ่มมากขึ้นใช่ปะหลบหลีกมันก็จะเห็นผลได้ยากขึ้นนะครับเพราะงั้นมันถึงได้มีประดับเซตหลบออกมาเพื่อช่วยเรื่องหลบหลีกนะครับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นเวลระดับปีศาจแล้ว700 800แล้วนะไอ้หลบหลีกอะ แทบไม่มีผลเลยนะครับ <laughs> บอกเลยพอคิดเขาค่อนข้างจะเยอะกันนะครับ อันนี้ก็ยังขาดเยอะเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยๆทำไปเดี๋ยวทองมันจะไม่พอใช้ อันนี้ก็เที่ยวซื้อนะครับ ไว้ตีบวก อันนี้ก็ซื้อไป อันนี้ซื้ออันนี้ไว้นะครับ อ๋อเหรียญบอลไม่พอ อ๋อแสดงว่าเที่ยวซื้ออยู่เนาะ อันนี้ก็ซื้ออันนี้ไว้กับอันนี้ อันนี้ด่านเลลิกยังไม่เปิดเนาะ เวล80เพิ่งจะเปิดโหมดแม่บ้าน ตัวช่วยตัวช่วย เรียกไอ้นี่มานะครับหรือว่าสุ่มได้ตัวนี้ โอเค ตรงนี้ค่อนข้างโอเคนะ สำหรับเวลประมาณนี้นะค่อนข้างโอเค เพราะมันจะต้องใส่ตัวเล็กอย่างนี้ไปก่อนแหละ มันจะได้อัพง่ายๆนะครับ ถ้าใส่ตัวใหญ่เลยมันจะไม่ค่อยมีอะไรมาให้อัพนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปรีเอา เนี่ยเราค่อยไปรีไอ้เส้นพวกนี้เอา เพราะมันจะต้องใช้ไอ้นี่ไง นะอันนี้ก็มีนี่หว่า สีทองอ่ะ โอเค สีทองได้ เอาสีม่วงนี้ก่อนดีกว่าเนาะ สีม่วงอันนั้นมันได้ speed ไง มาชนสีม่วงอันนี้แล้ว <laughs> อันนี้มันจะ speed ไม่ได้แล้วใช่ไหม ทีนี้เราก็ต้องมาเปลี่ยนอันนี้เอา ถ้าจะเปลี่ยนอันนี้เราก็ต้องล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็เปลี่ยนให้เป็นสีอื่นไปนะครับ สีเขียวได้ไหม เขียวไม่ได้ ต้องเป็นสีม่วงนี้เนาะ เป็นสีทองเฉย นี่ครับการรีก็จะประมาณนี้นะ สีแดงได้อะไร HP ใช่ไหม อันนี้ยังไม่มีสีแดง โอเค ข้างล่างสีอะไรสีทองโอเค ได้อยู่ อันนี้ไม่พอ อันก็เอาไว้ก่อนนะ ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ เอาเท่าที่ได้ก่อน เอาละทีนี้เราก็จะไปดู ทีมก่อนเนาะ มาทีมบินเลยเนาะ อ๋อ ก็โจทย์เข้ามานะว่าจะทำทีมบินนกวาย ก็ เรียกนกวายมาได้เลยนะครับ เพราะ ไอ้ยักษ์เนี่ยมันใช้เพชรในการแปลงร่างนะครับ ส่วนนกวายมันจะใช้ชิปในการขึ้นมาร์ทนะครับ แต่ชิปมันจะมาแย่งกันกับโฮโอ ถ้าโฮโอยังไม่ได้รี skill นะ ตอนนี้รี skill แล้วมันก็พอใช้ได้เนาะ เพราะงั้น เอาชิปมาเรียกนกวายแล้วก็ขึ้นวาร์ดนกวายเลยนะครับ ไม่งั้นก็หาจับนกวายมาก็ได้นะครับ แล้วค่อยมารีนิสัยเอาทีหลัง แต่รีนิสัยมันก็ต้องใช้ชิปอยู่ดีใช่ไหม เพราะงั้นหาจับนกวายมาถ้าจะเล่นนะส่วนลูเกียก็ปล่อยไปทำทีม3เอาไว้ยิงกับออดอัดพวกนี้ก็ได้นะครับ ไปจับออดอัดมา ส่วนยูโน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะทำ BDW หรือเปล่านะ ถ้าจะทำ BDW ก็ ไม่ต้องมาทำอะไรกับยูโนมัน เรารอทำ BDW มาใหม่เลย ถ้าเราจะถ่ายทอดเราถ่ายวิดีนี่ออกไปนะครับ สายฟ้าน่าจะไม่ได้แย่ๆอย่างนี้แหละถูกต้อง ดิสเป็น SPC อันนี้ก็เอาไว้ถ่ายใส่ไว้นะครับ ส่วนไอเนี้ยก็เอาไว้ถ่ายใส่นกวายความสนิทกับเวลนะ ส่วนยูโน ก็ปล่อยไปเลยอย่างนี้ สายฟ้าเอาไว้ถ่ายใส่ ไว้ล่างแดงนะครับเอาไว้ตอนล่างแดงเลย อัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่อันนี้ต้องคิดก่อนนะ ว่าเราจะเล่นอันไหนเป็นทีมหลักนะครับแต่ยูโนไม่ต้องมาทำอะไรมาแล้วปล่อยมันเลย นะ ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นทีมบินเป็นทีมหลักนะ เราก็เอาไบแม็กอะมาอัดใส่โฮโออัดไปเลยหนักๆครับอัดไปแบบ มีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมดอะนะครับ ให้โฮโอไว้แบกทีมก่อน ส่วนสมุด ก็เอาไว้ขึ้น ไดแม็กโฮโอก็ไปร่างแดงโฮโอเลย หรือว่าถ้าสะดวกเติมพาร์ทนะมันจะได้สะสมสมุดเร็วขึ้นนะครับเดือนละ840เราก็จะได้ มาร์ค BDW ด้วยใช่ไหม ก็จะได้อีกทีมหนึ่งแล้วนะทีม3ตอนนี้ก็ปล่อยลูเกียละเกะละกะไปเลยเพราะลูเกียแค่เอามาเปิดแท่นเฉยๆนะครับ แท่นลูเกียเปิดยัง เหลือแท่นลูคาริโอยังไม่ได้เปิด ดังนั้นชิปแบ่งชิปมาเรียกลูคาริโอนะครับ เอามาเปิด แท่น แล้วก็เอาไอ้ฟาร์มบอสโลกนะครับ ชิปมีไหม มีแล้วก็เดี๋ยวเตรียมเรียกลูคาริโอนะครับ สะสมอีกหน่อยก็จะได้ลูคาริโอแล้ว ส่วนใต้ดินอันนี้ผมมองว่าน่าจะฟาร์มยากนะเพราะดูจากชิปแล้ว น่าจะได้น้อยมากๆเลเวล88แล้ว ซึ่งจะได้ชิปใต้ดินแค่ไม่ถึง100เอง น่าจะมีปัญหาเรื่องตีบอสโลกเพราะงั้นใต้ดินเราไม่ต้องไปพึ่งมัน ปล่อยไปเลย นะครับ ปล่อยไปเลยใต้ดินรอไปดูเขตลับนู่นเลยหาจับตอนนั้นหรือว่า รอกิจ หน้าเพจอ่ะ มันเคยมีมานะเป็นใต้ดินมาเลยนะเป็นตัวมันเลยอ่ะประมาณนั้นอ่ะ ต้องรอกิจหน้าเพจนะครับเพราะงั้นเราไม่ต้องไปง้อบอสโลก เนาะ ประมาณนั้นเลย ก็ทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็เขาถามที่ว่าระหว่างชุดกับประดับทำอันไหนก่อน เนาะ อันนี้สำหรับ ID เวลประมาณนี้นะ ผมแนะนำให้ทำประดับก่อนนะครับ เซตเวล1ไอ้อย่างเงี้ย ผมจะไม่มองมันนะเวลประมาณนี้ เพราะเดี๋ยวเราก็ถอดทิ้ง ผมไม่มองที่เซตพวกนี้ นี่ เซตพวกนี้ มันจะดีกว่าเซตเวล1นะครับ อันนี้ V เราถึง5อยู่แล้วใช่ไหม อันนี้ไม่ได้ทำรถเวลเนาะ สองอันนี้ก็เตรียมไว้ทำ3ออฟเลยนะครับ แต่ว่าทำทีหลัง แต่ทำรถเวลมาใช้ก่อน ดูที่มันมีคำว่าลดเลเวลนะครับ เอาตรงนั้นมาใช้ อันนี้ไม่มีเลยเนาะ แต่ตีบวกอย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว เอาประดับขาวมาตีบวกนะครับ ก็ น่าจะอีกไม่นานนะเวล95ก็ทำรอไปเลยก็ได้ ถ้าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องอันดับมากมายนะ ตีบวกอันนี้รอไปเลย แล้วก็ไปสุ่มเซตเอาเลย อันนี้มีแล้วเซตหนึ่งสองเซตแล้วนี่ มีเซตแม่นอีกเซตหนึ่งนี่ ใช่ไหม แต่เวลยังไม่ถึงยังใส่ไม่ได้ ก็เตรียมทำไปเลยครับ เตรียมทำไปเลย แล้วเดี๋ยวเราเวล95เราจะได้รอเลย ทีเดียวเลย นะ อันนี้สามารถรีได้อีกนะครับ เพราะไอ้ประดับเนี่ย มันจะได้ออฟ ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย2บรรทัดนะครับ ได้บรรทัดที่1กับบรรทัดที่3ถ้าเกิดเราเสียดาย speed เราก็ล็อกตรง speed เนี่ยไว้นะ ก็อันนี้ไม่ต้องไปตีบวกแล้ว เอาเท่านี้เลย พอเลย เราไปทำเซตอื่นเลยนะครับ ก็จะตีบวกก็คือเอาอันนี้ตีบวก ก็ได้บวกให้ถึงแค่270พอนะครับ ก็จะปลดล็อกอันสุดท้าย3 turn ส่วนอื่นก็เอาบวกอันนี้อย่าลืมนะครับบวกอันนี้ให้มันถึง270ก่อนนะ ตอนนี้มันได้246แล้ว มันจะได้ครบ option มันนะครับ ส่วนตีบวก 25หมดแล้วนะ โอเค ก็มาไล่ทำ ตีบวกตัวนี้ต่อไปเลยถึง30นะครับ ไอ้ตรงนี้พอก่อน ได้ตีบวกตัวนี้30ตัวนี้30นะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้ขาดเสื้อเซ็ตเพิ่มโค้ดเนาะ ก็ไม่ถือว่าขี้เหร่นะเรื่องประดับ ถือว่าโอเคอยู่ นี่ก็โอเคนะสวยอยู่นะเนี่ย รอปลด12ช่อง อันนี้ลืมล็อกไปนะครับ รอปลด12ช่องเหมือนกัน เนี่ยตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยผมชอบเลยนะเนี่ยแบบนี้ คือไม่ต้องรีบใส่เวล4อ่ะถ้าใส่เวล4ก็คือเราก็ล็อกไว้เท่านั้น ยีนอันเนี้ยมันจะถ่ายทอดไม่ได้นะครับอันนี้เตือนไว้ เพราะงั้นเราอัพแค่ตรงนี้พอแค่ปลดล็อก skill ยีนพอไอ้ตรงนี้ไม่ต้องไปอัพมัน ไอ้ตรงเนี้ยช่องที่3จะไม่ต้องไปอัพมัน นะครับอัพแค่ปลดล็อก skill ยีนพอ เพราะเดี๋ยวของเราจะไม่พอนะครับ ออนเดอร์มี skill ส้ม2 skill อันนี้มี skill เดียวนะต้องล็อกไว้ โดนสะท้อนพอดีเลยนะแม่นจังแม่นจริง สะท้อนมีอันอื่นไหมไม่มี อ่ะไม่เป็นไร เราจะได้ปลดล็อกยีนได้ นะครับไอช่องแรกมันบังคับให้ปลดล็อก3อัน3ดาวแล้วถึงเราจะปลดล็อกอันนี้ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อย่าลืมเรียกลูคาริโอนะครับ นี้เดี๋ยวเราดูอะไรกัน เรื่องทีมดูไปแล้วเนาะประดับดูไปแล้วเนาะ ก็สำหรับทีมบิน ที่มีนกวาย ย้ำอีกรอบนะครับให้โฮโอแบกทีมนะครับ ย้ำว่าให้โฮโอเป็นตัว damage ส่วนนกวาย แค่มาร์ก็เล่นได้นะครับ ใช้นกวายเป็นตัวเสริมตัวตัดเลือด นะครับ ส่วนยักษ์เขียว ใช้แค่ buff อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างอื่นไม่ได้เน้นเลย ก็สำหรับทีบิน ถ้าจะขึ้นมาร์ท ที่ใช้สมุดนะให้ขึ้นยักษ์เขียวเพราะมันจะมีดัตเทิร์นเวลาโปเกมอนบิน เวลาโปเกมอนธาตุบิน ขยับ มันจะดึงยักษ์เขียวออกมานะครับไม่ว่าโปเกมอนบินของฝั่งไหนของฝั่งเราหรือฝั่งศัตรูมันจะดึงยักษ์เขียวออกมานะครับ ก็ยักษ์เขียวจะได้เปิด buff ได้เปิด buff แล้วก็ปล่อยตายได้เลย นะครับ เพราะงั้นของใส่โฮโอไปเลยถามว่าเล่นได้นานไหมเล่นยาวๆอย่าลูกหลานบวชเลยครับ ยูโนเล่นได้ไม่นานเดี๋ยวก็ต้องถอดแล้ว ก็น่าจะมาสักเวล200 300เนี่ยเดี๋ยวต้องถอดแล้ว เวลสัก100กว่ามันก็เริ่มตึงแล้วนะครับยูโน เดี๋ยวขอดู อันนี้อีกหน่อย DNA กับสมุดมี1,000 DNA ผมเลยแล้ววันนี้ อ๋อ DNA มีน้อยเดียวเอง ก็ถ้าจะเอา BW มาก่อนนะแต่ ถ้าจะเอา BW มาก่อนมันก็ได้นะ แต่ทีนี้มันจะเปลืองสมุดไง เพราะ2ตัว ขึ้นมา2ตัวแล้วใช่ป่ะก็ใช้1,000แล้ว ใช่ไหมใช้สมุด1,000แล้วอันนี้ยังไม่นับไอ้ DNA ที่เรายังไม่ครบจะต้องไปแลก DNA นะครับเพราะงั้นสมุดที่มีจะได้แค่ตัวเดียว จะได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะได้ไว้มาก็ถ่ายไอเนี่ยออก วิธีนี้นะครับถ่ายวิธีนี้ออก แล้วก็ยืนทีมหลักไปเลยถ้าจะเอาไว้จริงๆนะ แต่ใจผมอยากให้ขึ้นไดแม็กโฮโอไปเลยนะ เราจะได้มีไดแม็กใช้ก่อนใครเขา มีก่อนโหดก่อนครับประมาณนั้น ถึงได้บอกว่าให้ทำโฮโอแบกทีมไปเลย แต่ไดแม็กโฮโอมันก็ใช้1,500ใช่ปะล่ะ ใช้1,500เสมอก็ ขาดอีกประมาณ500เนาะอีก 3-4 เดือนก็น่าจะทันอยู่นะผมว่า ก็ลองชั่งใจดูครับว่าจะเอาไดแม็กโฮโอก่อนหรือจะเอามาร์ท หรือจะเอามาร์ทไว้ก่อนนะครับ ลองเทียบดูว่าอยากเล่นตัวไหน แต่เตือนว่าโฮโอไอ ยูโนใช้ไม่นานนะครับเตือนตรงนี้ไว้ก่อน เอาเดี๋ยวพอ มันจะเริ่มตึงแล้วอะช่วงประมาณเวล300อะถ้าเกิดว่าเราขึ้นร่างแดงไว้ไม่ทันนะ มันจะตามเขาไม่ทันนะครับ ถึงว่าถ้ามีไดแม็กไปก่อนมันจะดีกว่า เราตอนดูไปแล้วเนาะยังไม่ได้ดูนี่ว่า มีเยอะอยู่นะเนี่ย ขึ้นสีส้มไปสักอันหนึ่งนะครับเนี่ย อันนี้ก็ผสม ดู option หน่อย ออฟสวยๆนั่นนะ แล้วก็ล้างดูก่อนเขาก่อนพลาด ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครติงตังมานะ มือไวไปหน่อย สักครู่นะครับ ก็พอดีมีสายมานิดนึง ก็ตรงนี้เราสามารถรวมได้นะครับไอสีเขียวเนี่ย เรารวมไปเลยอย่างนี้ได้นะครับ ทำให้เป็นสีฟ้าได้ นะครับจะใช้ตัวก็ได้หรือไม่ใช้ตัวก็ได้นะครับ แล้วมันจะเป็นสีฟ้า แล้วเราเอาสีฟ้าไปรวมเป็นสีม่วง แล้วก็เอาสีม่วงเนี่ยมารวมเป็นสีทองอีกทีนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะเหลืออะไรเหลือไอ้นี่ยูเนียนยังไม่ได้ไปดูเลย ก็สำหรับทีมบินที่ใช้นกวายนะดูใน ID 638 ในช่องได้นะครับผมทำไว้หลายคลิปอยู่นะครับ สวยงามโอเคเลเวล24ขยันเอาเรื่อง ตรงนี้มากดเล่นความเร็วด้วยนะครับ รับเหรียญยูเนียนนะครับ เข้ามาบ่อยๆ V เราน้อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราต้องรับไว้เยอะๆนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่พอใช้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ เข้ามาดูบ่อยๆนะครับ มันจะมีบอส ลังมอเตอร์ให้ตีนะครับ แล้วก็ตรงนี้มารับของด้วย เป็นไอเทมอัพโหลดตอมนะครับ ตรงนี้เข้าใจแหละว่า มันรีค่อนข้างไว ตรงนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันนะครับกับตรงนี้ ไอเทมที่ใช้อัพใช้รี status ของริบบิ้นนะครับตัวนี้เข้ามารับไว้นะครับ จะรับได้2เข่งคือเข่งของเรากับเข่งของชาวบ้านเขานะครับ เข่งของชาวบ้านเขาก็กดตรงเยี่ยมนี่นะ เป็นของฟรีครับก็ไม่อยากให้เสียป่าไปเนาะ ผมใช้ไปรอเพจต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> พลังขึ้นมานิดหน่อยเนาะ ไม่ได้เยอะแกน่าจะหลักหมื่นอยู่แหละ ส่วนร้านค้าก็ซื้อตรงนี้กับเครื่องแปลงนะครับ แล้วก็กรอบรูปตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเรารับทุกวันนะตรงนี้มันจะเหลือกินเหลือใช้เลย จะมาซื้อไอ้ตรงเนี้ย อันนี้เอาไปทำฉายาได้ตรงนี้เป็นชุดแฟชั่น นะครับ ก็ซื้อได้หมดเลยขอให้เรามีเหรียญนะเนี่ย ถึงว่ามันต้องปรากฏกดรับตรงเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้อัพ โอ้นี่มาทีมไฟที่มืดนี่เลย อันนี้สวยงาม อันนี้ก็พอได้นะ แต่มันเป็นธาตุดินไง อันนี้ของยูโนเนาะ อันนี้ก็ของยูโน ไอตัวพวกนี้ถ้าตัวไหนไม่ใช้ย่อยทิ้งไปนะครับ แล้วเราค่อยมาเลื่อนขั้นพวกนี้นะครับ เมื่อกี้ตัวไหนนะที่สวยๆอ่ะ ตอนนี้รูปปั้นฝนตก เราก็มาเลื่อนขั้นให้สุดไปเลย นะครับ แล้วเราค่อยเอาพิกเซลมาใส่ อันนี้สวยสวย ก่อนเราคนเล่นนกวายด้วยใช่ป่ะ แล้วก็มีสะสมพิกเซลตรงนี้นะครับ สร้างวุ้น เอาวุ้นตรงนี้มาใส่ นี่ตรงนี้ ตรงนี้มันก็จะมี orb ให้เลือกอีกแหละ เราก็เลือกที่เป็น speed ไว้ก่อนนะครับ ถ้าเราบ้าตัวเลขพลังเราก็ใส่ที่เป็น HP นะครับ อย่าง defense เราไม่ใช้แล้วย่อยทิ้งไป เดี๋ยวมันจะลบ ป้องกันเราจะไม่ใส่นะครับ อ่ะผมใส่ ATK ให้ อ่ะใส่ HP ให้อีก ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คงพอเห็นภาพแล้วเนาะ ถ้าตามไม่ทันโดยย้อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะต้องไปทำธุระแล้ว ก็คลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ครับ ถ้ายังสงสัยตรงไหนทักมาถาม